มีแต่พนักงานมาเมื่อวานนี่ก็ได้ ทหารตำรวจมาเด้อมาเด้อกินข้าว
เราอ่ะเออข่อยซื้อกินอยู่แล้วแต่ละมื้อข่อยหาหลอกกินเบียร์อยู่แล้ว
เออเราบ่ได้มีเวียกหยังเนาะ
เออเราไม่ได้มีเวียกอีหยัง เวียกกลางเว้นเรากันเราเปิดห้างขายเพอขายอันอาหารตามสั่งพี่น้องเลย
กับเมียเราเนาะ
กับเมียเรา โลผิด
มีแต่พนักงานมาเมื่อวานนี่ก็ได้ ทหารตำรวจมาเด้อมาเด้อกินข้าว
เปิดห้างขายเพอขายอันอาหารตามสั่งพี่น้องเลย
กับเมียเราเนาะ
กับเมียเรา โลผิด
หมูลูกหมูนางอ้นแน่ แขกนางอ้นแน่กับแขกแม่มอนแน่มาเมื่อวานนี่นะ
เม่นเพิ่นเม่นมาบอกนางอ้นในคลิปข่อยน่ะพี่น้องเอ้ย
คอยระเบิดคอยอ่านแล้วคอยจะหัวนะ อ้นเอ้ยว่าสั่น
ผู้บ่าวเขาว่า
อันคันสิหากะหามันดีมันจบมันเจือแน่หัวกะล้านเผากะเข่าว่ะ
หาดิ เออแม่นของเขาอะไร
คอยเบิ่งแล้วนั่นอันโมเป็นตาสแตกว่ะ
เออ
หาหลอกกินเหล้า
เขาบอกจังซั่นแหละในคลิปไปจ้ะ
คอยกะ คอยอ่านเขาก็อยากหัวกึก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 อยู่ มันย่างไปซะแล้ว
เออ
เห็นว่ากันดิ คอยที่ไปเอาเพียงเรากับเขาแล้วโอ๊ยลูกเมียเราก็มี เพื่อนชาลานแป้งก็มีปานนี่ก็วิ่งงมเอาคนเผาๆนั่นนั่นมันก็บ่แม่นแหล้วเนาะ
เอามาคั่วขี้บ่เสร็จเอามา
ว้ายเขาก็บ่เอาเลยเนาะ
เอามาคั่วขี้คั่วเหี่ยวบ่เนาะพี่น้อง
เออเขาสิเอามาคั่วขี่คั่วเหนียวบ่
ข่อยแฮงบอกนะคนแล้วเราว่าโอ้ยบ่แม่นแนวนั้น
ข่อยอันคั่วลูกข่อยก็พอแห้งแล้ว
เออ
เอฟ ซี แล้วผู้ที่แบบแบบแบบสร้างแล้วอยากเว้าแบบยัดเยียดใส่เว้าใส่ข่อยนะซั่นซะ
อืม
เนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่ได้อันห้ามความคิดของคนบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะอยากคิดนั่นแหละแล้วแต่ท่าน
อืม
นี่มันก็กระโตข่อยคิดของข่อย เป็นน้องเป็น
เป็นนุ่งเราเว้าเนาะ
หักแพงเป็นน้องเป็นนุ่งแบบกายมาแล้วก็
ซื้อเหล้าซื้อเบียร์มาสู่กิน
ยามผ่านมานี่ก็มาแวะกินเหล้ากินเบียร์เราซื้อมาเบิดอิหยังกัน
นี่อ่ะมามา นี่
บ่แม่นว่าเฮาสิ ไปนั่ง
โอ้เป็นสู้เป็นสาวในนามเป็นสู้เป็นสาวมันบ่แม่นเนาะ
เออ
มาสิซะ
สู่เป็นเช้าไปนั่นไปนี่มันก็ต้องได้ไปนำกันเลยเนาะแม่นละวะ
แม่นแหละ คบในการหักแพงเป็นเอื้อยเป็นน้องซื่อๆพี่น้องเอ้ย
อันนี้กิน ไปนั่งก็ไปนั่งเฮือนอีแม่บักหลายๆคนเบิ่งน่ะกว่าโหเตียงเตียงเตียงหัก
เราก็ อืม เห็นอยู่ก็เบิ่งในคลิปนี่
อืม
มานี่ก็บักหลายคนก็มีก่อยมีบางทีก็น้องอ้นน้อย
เฒ่าแล้วข่อยสิไปอัน ฝากชีวิตกับคนแนวนั้นได้จังไรพี่น้องเอ้ยหาเลาะกินเหล้าแต่ละมื้อคืน
เอาก็มีเมียอยู่เนาะ
สุดคือเอฟซีเม่นมากแหละอืม
เราก็มีเมียของเราอยู่เนาะอ้น
อืมเราก็มีเมียอยู่ได้ที่เจ้าเอ้ย มากินในเรือนในซานเขาก็บ่แม่นว่าสิกินผู้เดียวแม่เนาะแฟมิลี่เคียงข้างตลอด
เออก็นั่งนำกันอยู่นั่ง
เออมาแล้วแม่
มาเลย
เออ เอาจับมันมือเจ้าคนนี้เนี่ย
นะ
แม่ระวังมันตอดเจ้าเด้อ
เบ้อมันจะไปจอดเขายัง
เฮ้ยมันเป็นเลขที่มาเลขผึ่งแรงมานี่
มันไม่จอดคอย
แม่มาบอกเลขจะมาตั้งเลขผึ่งมาได้มาแรงนี่ สิบหกหาหก
ไปอาหารกินมันกินในมือแล้ว
เคยจับในมือแม่เลย
เออไม่เห็นมาผิดก็เห็ดก่อน
โอ
กินอาหารในมือคนนี่กินเฉย
้ แต่เขาจะไปขายไปนั่นเพิ่นเด้อนะแม่เนาะ
มาแล้ว
เพิ่นก็มาหากินเพื่อไปเลี้ยงมัน
อืม
ครอบครัวเพิ่นคือกัน
เอาไปเลี้ยงลูกเพิ่นค่ะไปเลี้ยงลูกเพิ่น
เออ
อืม เฮาหัก เฮาเฮาหักเพิ่นเพิ่นก็หักเฮาเฮาบ่ทำร้ายเพิ่นเรื่องสัตว์นะ
โอ้มันเคยจับกินในมือแม่เลย
เคยเคยมาหาข่อยกินข้าวน้ำข่อยนี่
พอรู้ฮอดว่าแม่กินข้าวเนาะ
ข่อยได้ อืมเดมือจังซี่เนี่ย จับอยู่มือเนี่ย นี่ไงมันไม่ได้นั่นได้ มันไม่ได้
เออมันนี่บ่มันน่ะมัน
มันไม่ย่านข่อยได้
เออ
ไม่เรื่องข่อยได้
เออ คำว่าเฮาเอ็นดูเขาเขาก็นั่น
อ้าวมันเป็นที่นั่นเด้อเพิ่งก็คือกันเอานี่
เออมันนี่บ่ม่วนนั่น
เอา
จับมือเลย
จับมือ ไม่ได้หายเด้
ลองเบิ่งได้แม่ เรียก
ไปเอาเพิ่งเนี่ยเอาเพิ่งเนี่ยไม่ได้ใส่หยัง เอาเพิ่ง ไปกับพ่อ ถ้าพอแล้วเอาแผ่มีดแล้วกวดแม่มันกวดแม่มันลง กวดแม่มันลงลงข้างล่าง มันเป็นสิแตกอึ้นบอ กวดก็ลองเอาเนาะเข้าไปเอาผึ่งก็พอก่อน ตัดเอาเซยหั่งมันน่ะ สบายไปเนี่ย เบิ่งเบิ่งสิล่ะอย่ามาต้อมหน้าต้อมตานะโอ๊ย <laughs> เอาคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อ
ห้านขายเพอขายอันอาหารตามสั่งพี่น้องเลย
กับเมียเราเนาะ
อืมกับเมียเรา โลผิด
มีแต่พนักงานมาเมื่อวานนี่ก็ได้ ทหารตำรวจมาเด้อมาเด้อกินข้าว